สวดแล้วเขานอนไม่หลับเลยเขาก็เลยไปถามเพื่อนที่เขามีเซนส์เลยบอกว่า สวดบทเนี่ยคนเขาจะมาลุมเอาเยอะเขา
ถูก
จากนั้นเขาก็เลยไม่กล้าสวดบทนี้อีกเลยครับ
มัน มันพูดถูกแต่มันรู้จริง
ครับ
เพราะบทนี้มันสวดแล้วมันสว่างนะวิญญาณไม่อยากได้บุญมีเลยในโลกเนี้ย
อ๋อ
ลองตายอยู่ถึงจะรู้
ครับ <laughs>
มันก็มาลุมเนี่ยแต่สวดไม่เป็นไง สวดก็ต้องนึกถึงหลวงปู่หลวงปู่อย่าให้วิญญาณลุมหนูนะส่งมันเลย
ครับ
หลวงพ่อส่งมันเลยอย่าให้ลุมเดี๋ยวหนูอึดอัดเดี๋ยวจะไม่สวดนะว่างั้น
ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าสวดใหม่ๆยังไม่รู้เทคนิคไม่รู้วิธีการแผ่ไม่รู้วิธีการน้อม
ใช่ ถูก
อืม
มันก็เลยลุมฮะแสดงว่าแถบนั้นยังไม่มีคนไปส่ง
ก็เลยพลาดประโยชน์ไปเลยนะครับ
เอาช่วยเลยแล้วไม่ได้
อืม
ก็ช่วยอย่างเงี้ย